สวัสดีค่ะแม่ตะวันทำเกษตรค่ะวันนี้เข้าสวนอีกแล้วนะคะ มาดูลุงเขาปล่อยน้ำ นี่ค่ะ เรากำลังให้น้ำชะอม ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน เนี่ยค่ะ ลุงเขามาปล่อยน้ำเดี๋ยวไปดู ตรงนี้พอแล้วใช่ไหมลุง อ๋อลุงเขาจะย้ายแล้วค่ะ จะย้ายหัวน้ำ เนี่ย ย้ายละปล่อยทางนู้นละ ลุงย้ายหัวน้ำแล้วนะคะ เดี๋ยว อ้าว หัวทางนี้เป็นไรไหลอยู่จอดจอด ไม่กระจาย
ตันออกมา เดี๋ยวไปปิดตรงนั้น
เดี๋ยวเราไปปิดทางนู้น สายไฟ ตอนนี้ลุงเขาไม่มีเวลาเลยเรา สายไฟเราเลยต่ำ เราต้องทำ สายมันสูง สายซื้อมาใหม่ละ สายไฟ ถ้าใครจะวางระบบแบบทีเดียวเนาะมอเตอร์ใหญ่ๆน้ำมาได้นะคะดีเลยอันนี้เราทำแบบ เป็น เกษตรนิดหน่อยเนาะภายในบ้านเราก็เลยใช้มอเตอร์เล็กแล้วเราก็ ปล่อยทิ้งสี่แถวสี่แถว
ตันเลยนะ
อ๋อมันตันลง
โดนอะไร
นี่นะคะอุปสรรคในการปล่อยน้ำบางที มันไม่ไหลเราก็ไปดูเนาะ บางทีมันมีเศษไม้เศษหญ้าเข้าไป
นั่นไง
บางทีนะเพื่อนๆมันมีไอหัวปลาซิวไอตัวปลาซิวอะ รู้จักกันไหมปลาซิวค่ะ เราก็ว่าเอ๊ะทำไมน้ำมันไม่ไหลเราไปดูหัวปลาซิวมันโผล่มาเลยอะ
ขยับหน่อย
หัวโน้นอีก หัวโน้นไหลอยู่ทางเดียวจะจอด
มันหมุนอะไรตันอยู่เปล่า
ไปดูหน่อย ลุงดูหน่อยอะไร เป็ดก็เห็นน้ำละ เห็นปล่อยน้ำแล้วจะมาละยินเสียงเป็ด เศษใบไม้
มันมีอะไรตื้นตันอยู่
มีเศษใบไม้เพราะว่า สระเราอะนะคะมัน
ใบไม้ผล
เศษใบไม้มันเยอะ ใบไอเนี่ยใบไผ่อะค่ะที่สระ แล้วก็ ต้นไม้ที่สระเรามัน มันก็ร่วงลงไปในน้ำอะเนาะ <laughs> กระเด็นมาถึงนี่เลยลูก <laughs> กระเด็น อ้าว ไปเลยค่ะ
หมุนป่ะ
นี่ หมุนแล้วหมุนแล้ว
คือมันตันแล้วเนี่ยนะ
มันก็ตัน เนี่ยค่ะ
ปลาซิวบ้างบางทีก็ที่ผงบ้าง
นี่ก็มีปลาซิวด้วย ที่ผง ตรงนั้นมันเป็นสระ เดี๋ยวเราจะเอาออกแล้วนะคะไอ้หญ้าเยอะๆเนี่ย ต้นไม้เนี่ย แต่นี่เราทำกันสองคนเนาะ ค่อยๆทำเพราะเดี๋ยวเราจะเอา ลุงจะเอาอะไรมาปลูก ลุงจะเอาอะไรมาปลูกขอบสระดี
มะละกอมั่ง
มะกอเอาอะไรมาใส่นะคะ เป็นพืช
กอ
เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูสระดิ
ม่วงมันน่าเกี่ยวนะ
อ๋อตรงนี้มันเป็นสระน้ำนะคะ เนี่ย ตรงข้างหลังนี่มันเป็นคลองใหญ่ น้ำมันจะไหลมาจากเขื่อนนะคะ เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเอา ต้นไม้ออก แล้วเราก็จะ ปลูก พืช แล้วก็จะทำขนำน้อยๆด้วยค่ะ เอาไว้เวลา ที่ ใครมาเที่ยวเนาะจะได้มานั่งขนำน้อยตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดู โอ้ นี่ค่ะ ปล่อยน้ำ เนี่ยเราจะมาปลูกขนำอยู่ตรงนี้ ขนำน้อยเดี๋ยวเอาต้นไม้ออก เวลาใครมานั่งเล่นเนาะ แต่นี่เราต้องค่อยๆทำไป ให้ดูสวนชะอมเวลาให้น้ำ ระบบค้างนะ